สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการสร้าง Mock Up หรือต้นแบบผลิตภัณฑ์ด้วย Canva กันนะครับ อันดับแรกครับผมจะมาที่งานออกแบบของผมก่อนนะครับ จะเป็นขนาดใดก็ได้นะครับ จะเป็นงานนำเสนอก็ได้นะครับ จากนั้นให้มาที่เมนูแอปนะครับ แล้วเลื่อนลงไปนะครับ จะเจอแอป Mock Up แต่ถ้าไม่ขึ้นมาเนี่ยสามารถที่จะ search คำว่า Mock Up ได้เลยนะครับ คลิกคำว่า Mock Up เข้าไปนะครับ Mock Up เนี่ยเป็นฟีเจอร์นะครับที่ใช้ในการสร้างต้นแบบผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเคสโทรศัพท์มือถือนะครับและผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เราต้องการจะเอาโลโก้เราใส่เข้าไป หรือเอาลวดลายที่เราออกแบบเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ กดเปิดได้เลย จะมีนะครับต้นแบบผลิตภัณฑ์เนี่ยหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมาร์ทโฟนนะครับ ภาพลายพิมพ์ภาพพิมพ์ต่างๆนะครับ เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะเหมาะสำหรับการเราพัฒนาโปรแกรมนะแล้วก็อยากจะโชว์หน้าจอของโปรแกรมเนี่ยว่าไปเปิดในคอมแล้วเป็นยังไงนะครับ ก็สามารถใช้ mock up เรื่องของคอมพิวเตอร์ได้เลย หรือเป็นกรอบรูปทำแก้วน้ำก็ได้นะครับทำขวดน้ำแก้วน้ำสลากต่างๆ ได้หมดเลยรวมถึงเป็นกราฟิกก็ได้นะครับ ในวันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูการทำเสื้อแจ็คเก็ตแล้วกันนะครับ ก็เลือกเครื่องแต่งกายนะครับคลิกดูทั้งหมดก็ได้ เราอยากได้เสื้อแบบไหนนะครับ มีทั้งเสื้อคอกลมเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ หลายแบบเลย นะผมลองเสื้อแจ็คเก็ตอันนี้นะครับ คลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็สามารถย่อขยายตัวเสื้อของเราได้นะครับ แล้วเรานำรูปของเราครับไปที่เมนูอัปโหลด นะครับ ผมจะใช้โลโก้นี่เลยนะครับ ใส่เข้าไป รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมีโลโก้มาอยู่นี้แล้วนะครับ ซึ่ง ความที่เป็นอัจฉริยะหรือเป็น AI ของ Canva เนี่ย เขานำรูปของเราครับใส่เข้าไปแล้วก็มีการตัดนะครับ ให้พอดีกับลักษณะของรูปแล้วก็ลักษณะของผลิตภัณฑ์ จากที่เห็นเมื่อสักครู่เป็นรูปกรอบสี่เหลี่ยมนะแต่โลโก้เราเป็นวงกลมนะซึ่งถ้ารูปมันไม่เต็มเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของความสวยงามแต่อันนี้นะครับ Canva ก็ได้ตัดให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับนี่ข้างหน้านะเราสามารถย้ายไปแล้วก็ย่อ ผมเอามาอีกนะครับ เลือกเครื่องแต่งกาย ด้านหลังนะครับผม ด้านหลัง นะครับ ด้านหลังเอาเป็นลวดลายอะไรดีนะครับ จะไม่เป็นรูปของเราเองก็ได้นะผมจะขออนุญาตเอารูปภาพ จากภาพถ่ายมาเอาเป็นแนวเทคโนโลยี นะครับ ขออนุญาตลองเป็น ตัวนี้แล้วกันนะครับคลิกรูปภาพมาก็นำไปใส่ใน mock up ของเราได้เลย รอระบบประมวลผลสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะทำให้ภาพของเราเนี่ยเข้าไปในเสื้อ อ่ะเรียบร้อยนะครับ อันนี้เนื่องจากเป็นภาพสี่เหลี่ยมอยู่แล้วนะครับ ก็ตัดพอดีกรอบก็เป็นสี่เหลี่ยมพอดีจากกรอบเดิมนะครับ ถ้าไม่พอใจเราสามารถจัดแนวนะครับ กลับภาพแนวตั้งแนวนอนได้นะครับ นี่เลยนะครับ เราก็จะได้เสื้อแจ็คเก็ตนะครับ ที่มีโลโก้ของเรานะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลัง นะครับ นี่เป็นเทคนิคในการออกแบบ ตัวอย่างหรือต้นแบบผลิตภัณฑ์ใน Canva นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการนำไปประยุกต์ใช้ในหลาย ๆ วัตถุประสงค์นะครับ